สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้เนาะพี่นาสิมาเฮ็ดเหยื่อตกปลากดเนาะ อยากลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิหมักไว้ วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวสิไปตกลองตกเบิ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ น้ำกำลังหลาก น้ำกำลังล้น ล้นล้นล้านล้นเขื่อนล้นหยังเนาะ นี่ครับ ม้ามหมู ท่านผู้ชม ไข่ สองหน่วยเพราะว่าพี่นา ได้มาบ่หลายเดี๋ยวสิใส่กระปุกนี่เดี๋ยวมันสิล้น แล้วก็ กะทิ สิใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย เอาให้แบบสุดยอดไปเลย แต่มาหั่นหมูกัน หั่นม้ามจักหน่อยท่านผู้ชม ผ่าครึ่งนี่แหละ ตอนใหญ่ๆ บ่ฮู้ใหญ่ไปหรือเปล่า ถ้าสูตรนี้ได้ผลก็ ขอบคุณ อาจารย์ที่เพิ่นลงไว้ให้เบิ่งก่อนเนาะ น้ำกำลังล้นประตูน้ำท่านผู้ชมโอ้นี่ใหญ่ไป ยาวโพด ใส่เบ็ดก็ประมาณเบอร์11 12ก็พอ ของพี่นานะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วสิลองไปตกเบิ่งนะท่านผู้ชม ตอนนี้แหละยาวๆเหนียว ปลากดมันปากใหญ่หรอก ว่าแต่ขอให้มันหมานก็พอ ครับท่านผู้ชม ได้ละเดี๋ยวเรามาผสมกัน ครับท่านผู้ชม ม้ามหมูหรือตับเหล็กนี่แหละนี่แหละ อันเดียวกันเนาะ มา เดี๋ยวมาผสมกันเลยครับ นี่เดี๋ยวพี่นาสิเอาใส่ในนี้เลย ผสมในนี่แหละ เบิดบ่เนาะ น่าจะเบิดอยู่ ตอนใหญ่วะ เบิดท่านผู้ชม ส่ำนี้ได้จัก 50 โตก็ ดีใจแล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่าน ใส่ไข่เลยเนาะ สองหน่วยไปเลย สิได้หอมๆ น้ำปลาร้าจากหน่อยท่านผู้ชม สองซ้อน นี่ ข้าวหอมหอม กะทิครับ ท่านผู้ชมยี่ห้อหยังก็ได้อันนี้ซื้อเป็นกล่องมาเนาะง่ายๆ สูตรนี้ทักขังเลยคุณผู้ชมเอ้ย อ่ะคน พี่นาใส่ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยเด้อ จังใดมันก็เหม็นอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เจอน้ำกะทิเข้าไปนี่สุดยอด น้ำปลาร้าอีกเนาะ ปลากดบ่กินคนก็กินแล้ววะ โอ้ ท่านผู้ชม หอมแห้ง หอมกะทิ หอมสุดยอดครับ นี่ ไข่สองหน่วย เรียบร้อยท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยว อีก2 มื้อ 3 มื้อเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเดี๋ยวไปลองตกเบิ่ง ว่าสิได้โตบ่ เดี๋ยวพี่นางสิปิดฝาไว้เอาฝาเอาเข้าไปเฉยๆ ฝาเข้าไปเฉยๆท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยว กันแมลงเข้าเพราะงั้นเดี๋ยว มันจะเป็น เขาฮ้องหยังก็ มันจะเป็นกรดอากาศ สิดันระเบิด นี่แหละครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิพี่นาสิไปตั้งตากแดดไว้เนาะมันสิได้เป็นไวๆครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ พี่นาปอกแปกกับช่องวิถีชีวิตคนอยู่ริมเมืองก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เฮ็ดง่ายๆครับ แล้วเดี๋ยวเฮา ไปลองเบิ่งกันว่า สิได้โตบ่เพราะว่ามีน้องหลายคนมาบอกว่า ตอนนี้ฝนตกน้ำกำลัง ไหลแฮง แถวสระบุรีเนาะ นี่ สีไข่ออก เดี๋ยวสิไปลองมึงเนาะเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับท่านผู้ชมว่าสิหมานบ่ กับเหยื่อสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวไปทดลองกัน สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไปส่ำนี้เด้อขอขอบพระคุณท่านผู้ชมและก็ FC ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องวิถีชีวิตคนอยู่ริมเมืองก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ